ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆวันนี้กลับมาพบกับช่อง Lekker 32 แล้วนะครับวันนี้นะครับจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาม.2 นะครับเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับพิธีกรรมทางศาสนาหรือที่เราจะเรียกว่าศาสนพิธีนั่นเองนะครับซึ่งเนื้อหาเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับแต่ก่อนจะไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดปุ่ม Subscribe ผมด้วยนะครับไปดูกันเลยครับเพื่อนๆ
เอาละครับเรามาดูคำว่าศาสนพิธีกันก่อนเลย ศาสนพิธี ก็คือเรื่องของพิธีกรรมทางศาสนานั่นเองซึ่งเป็นองค์ประกอบหนึ่งที่สำคัญเลยสำหรับทุกๆศาสนาที่จะต้องมี ซึ่งในวันนี้มีศาสนพิธีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันเลยนะครับศาสนพิธีแรกที่จะไปพูดถึงคือนี่เลยครับการทำบุญตักบาตรก็มีความหมายเลยว่าคือการถวายภัตตาหารนะครับถวายภัตตาหารแด่พระภิกษุ ลงในบาตรของพระนั่นเองนะครับนี่คือความหมายของการทำบุญตักบาตรต่อไปนะครับอย่างที่2คือการถวายภัตตาหารซึ่งมันก็จะเหมือนกับที่เราไปทำบุญตักบาตรไปแล้วคือเราเอาภัตตาหารใส่ในบาตรใช่ไหมครับแต่นี้เราไม่ได้ใส่ในบาตรนะครับความหมายของการถวายภัตตาหารก็คือการนำอาหารที่ประกอบขึ้นแล้ว คำว่าที่ประกอบขึ้นแล้วคืออะไรครับที่ปรุงสุกแล้วนะครับคือหมายความว่าการถวายภัตตาหารเนี่ยเราไม่สามารถถวายอาหารดิบ ที่เป็นพวกเนื้อสัตว์ดิบได้นะครับถ้าผักสดได้เนาะแต่ถ้าเนื้อสัตว์ที่เป็นเนื้อสัตว์ดิบๆเนี่ยไม่ได้หรือกึ่งสุกกึ่งดิบเช่นพวกซูชิ สเต็กมีเดียมแรแบบเนี้ยแหนมย่างอะไรแบบนี้สุกดิบๆนะครับก็ถวายไม่ได้นะครับ นั่นแหละครับก็คือการนำอาหารที่ประกอบขึ้นแล้วถวายแด่พระภิกษุนะครับ ซึ่งข้าวที่เรานำไปถวายเนี่ยก็จะมีอยู่2ที่ด้วยกัน หนึ่งเลยคือภัตตาหารที่ถวายแด่พระพุทธรูปหรือที่เราจะชอบเรียกกันว่าข้าวพระพุทธดังในรูปนี้เลยนะครับซึ่งตัวข้าวพระพุทธนี้นะครับก็เปรียบเสมือนว่าเราได้ถวายภัตตาหารแด่พระพุทธเจ้านะครับเปรียบเสมือนว่ามีพระพุทธเจ้ามาร่วมในการพิธีในครั้งนี้ด้วยเลยนะครับและ2ครับภัตตาหารที่ถวายแด่พระภิกษุก็คืออาหารที่เราถวายพระภิกษุได้ฉันนะครับและนอกจากนี้นะครับการถวายภัตตาหารเนี่ยยังมีข้อห้ามอย่างอื่นอีกนะครับเช่นพวกผลไม้ต่างๆนะครับก็เราควรที่จะนำผลไม้ที่ปอกเปลือกแล้วนะครับบางอย่างที่กินได้ทั้งเปลือกก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าอะไรที่มันต้องปอกเปลือกเช่นทุเรียนอย่างเนี้ยครับสับปะรดอย่างเงี้ยต้องปอกเปลือกให้พระก่อนที่เขาจะเรียกว่ากัปปิยะนะครับนอกจากนี้นะครับยัง ที่บอกไปในตอนแรกนะครับคืออาหารที่มันดิบๆเนี่ยไม่ได้นะแล้วก็เนื้อสัตว์ที่เฉพาะเจาะจงแบบฆ่ามาเพื่อที่จะเลี้ยงพระเลยอย่างเงี้ยทำไม่ได้นะครับเราต้องเอาเนื้อสัตว์ที่เราไม่ได้เจาะจงว่าจะเลี้ยงพระนะครับมา และนอกจากนี้นะครับยังมีเนื้อสัตว์10ชนิดที่ต้องห้ามได้แก่ช้างม้าสุนัขงูราชสีห์หมีเสือโคร่งเสือดาวเสือเหลืองเนื้อมนุษย์โอ้โห ถามว่าของเหล่านี้นะครับก็ปกติเราก็ไม่ค่อยกินกันอยู่แล้วนะไม่ค่อยมีใครกินอยู่แล้วนะมันก็เป็นของต้องห้ามนะครับถ้าใครกินก็ค่อนข้างจะเปิดพิสดารหน่อยนะครับแบบเมนูแปลกๆอะไรแบบนี้นะครับ ต่อไปนะครับเป็นการถวายสังฆทานนะครับการถวายสังฆทานคืออะไรก็คือ ทานที่ถวายแด่พระภิกษุโดยมิได้เจาะจงหมายถึงว่าเราเนี่ยไปถวายสังฆทานแก่พระสงฆ์เนี่ยเราไม่ควรที่จะเจาะจงว่าฉันจะให้แค่รูปนั้นรูปนี้นะครับเนื่องจากในสมัยพุทธกาลนะครับพระนางมหาประชาบดีโคตมีนะครับมีการถวายผ้าจีวรแด่พระพุทธเจ้านะครับพระพุทธเจ้าจึงบอกให้นำไปถวายยังกองกลางคณะสงฆ์นะครับเพราะจะได้อานิสงส์มากกว่าหมายความว่าไงครับบางทีเนี่ยเราเอาไปเจาะจงพระรูปนี้รูปนี้ก็ได้เยอะ ซึ่งท่านไม่ได้จำเป็นที่จะต้องใช้แล้วเพราะท่านมีเยอะแล้วท่านก็เลยบอกว่าให้เอาไปกองกลางดีกว่าจะได้อานิสงส์มากกว่าคือได้ผลบุญมากกว่าก็คือของทานที่เราบริจาคเนี่ยจะได้ถึงคนที่ต้องการจริงๆอันนี้จะเป็นบุญเป็นกุศลแล้วก็เป็นประโยชน์ด้วยนะครับซึ่งตัวการถวายสังฆทานเนี่ยนะครับเราอาจจะไปยึดติดกับถังสังฆทานหรือชุดสังฆทานที่เขาขายกันนะครับตามร้าน พวกสังฆภัณฑ์ใช่ไหมครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องเป็นแบบนั้นก็ได้มันเป็นอะไรที่เรา นำไปให้ท่านเองก็ได้นะครับเป็นที่เราจัดมาเองก็ได้นะครับต่อไปนะครับเป็นเรื่องของการจัดเครื่องไทยธรรมหรือเครื่องไทยทานนะครับ อันนี้เนี่ยก็คือเป็นสิ่งของที่เราถวายแด่พระภิกษุนะครับซึ่งสองคำนี้นะครับเครื่องไทยธรรมและเครื่องไทยทานเนี่ยก็มีความแตกต่างกันนะครับก็คือเครื่องไทยธรรมเนี่ยก็คือของทำบุญต่างๆหรือของที่เราถวายแด่พระสงฆ์นะครับแต่ถ้าเป็นเครื่องไทยทานเนี่ยก็คือของสำหรับทำทานนะครับ สามารถใช้ได้กับบุคคลทั่วไปด้วย แต่ถ้าหากมีการใช้คำว่าเครื่องจตุปัจจัยไทยทานจะหมายถึงของถวายแด่พระภิกษุสงฆ์นะครับก็ประมาณนี้นะครับซึ่งหน้าตาของเครื่องไทยธรรมหรือไทยทานก็ประมาณนี้ครับก็เหมือนกับชุดที่เราเห็นในที่เขาขายในชุดสังฆทานนะครับหรือเราจะจัดเองก็ได้นะครับไม่จำเป็นว่าต้องไป เอาชุดที่ตามร้านขายก็ได้เพราะบางทีตามร้านขายนี่ก็ของอาจจะไม่มีคุณภาพนะครับสำหรับบางร้านนะถ้าร้านไหนของดีๆก็ดีนะครับต่อไปครับเป็นเรื่องของการถวายผ้าอาบน้ำฝนนะครับผ้าอาบน้ำฝนคืออะไรผ้าอาบน้ำฝนก็คือผ้าที่พระสงฆ์เนี่ยใช้นุ่งเวลาอาบน้ำฝนหรืออาบน้ำทั่วไปก็ได้ โดยในสมัยนี้นะครับชาวพุทธเนี่ยนิยมถวายผ้าอาบน้ำฝนตั้งแต่ขึ้น15ค่ำ เดือน8และแรม1ค่ำเดือน8นะครับ ซึ่งก็เป็นวันอาสาฬหบูชาแล้วก็วันเข้าพรรษาตามลำดับนะครับ ซึ่งตำนานของผ้าอาบน้ำฝนนี้ก็จะมีอยู่ว่าเดิมทีเนี่ยภิกษุเนี่ย ในสมัยพุทธกาลเลยนะครับต้องเปลือยกายอาบน้ำอาบน้ำฝนนะเพราะว่านานๆฝนมันตกมาทีก็ไปอาบน้ำฝนใช่ไหม แล้วทีนี้สร้างความประหลาดใจแก่ผู้มองเห็นเนี่ยเขาเห็นพระสงฆ์เนี่ยโป๊อยู่ เขาคิดว่าเป็นอะไรครับเป็นชีเปลือย ก็เลยคิดว่าไม่ใช่พระสงฆ์ทำให้นางวิสาขานะครับบุคคลสำคัญคนหนึ่งในพุทธประวัตินะครับจึงทูลขอพระพุทธเจ้าว่าให้ พระภิกษุเนี่ยรับผ้าสำหรับอาบน้ำฝนเพิ่มอีกหนึ่งผืนเพื่อตอนอาบน้ำฝนจะมีผ้าใส่นะครับจะได้ไม่เข้าใจผิดนี่ครับก็เป็นที่มาที่ไปนะครับแล้วเราก็สืบทอดประเพณีตรงนี้มาจนถึงปัจจุบันนะครับต่อไปครับเป็นเรื่องของการกรวดน้ำนะครับการกรวดน้ำเนี่ยคือการอุทิศส่วนกุศลแก่ผู้ล่วงลับไปแล้วนะครับโดยการรินน้ำซึ่งเรื่องนี้เนี่ยมันมีเรื่องราวนะครับมีสตอรี่อยู่ที่ว่า เมื่อครั้งพุทธกาลครับเมื่อครั้งพระเจ้าพิมพิสารนะครับผู้ที่ถวายที่ดินสร้างวัดเวฬุวันแด่พุทธเจ้าเนี่ยณตอนนั้นท่านได้ถวายที่ดินแก่พระพุทธเจ้าไปแต่ว่าพระองค์เนี่ยไม่ได้อุทิศส่วนกุศลให้แก่ผู้ล่วงลับนะครับจึงมีเปรตมากมายเนี่ยมาขอส่วนบุญนะครับเปรตออกมาเต็มเลยนะครับกลายเป็นหนังสยองขวัญเลยนะครับ พระพุทธเจ้าจึงได้ให้พระเจ้าพิมพิสารนะครับกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลแก่ผู้ล่วงลับไปแล้วเราเปรตเหล่านั้นก็ได้รับผลบุญนะครับจึงพลอยยินดีกันทั่วหน้านะครับโดยที่ว่าน้ำเนี่ยมันเป็นสัญลักษณ์เนาะตั้งแต่อดีตแล้วว่าน้ำเนี่ยเปรียบเสมือนการชำระล้างหรือความเย็นสบายหรือการที่ได้ปลดเปลื้องอะไรบางอย่างออกไปนะครับพิธีต่อไปคือการทอดกฐินนะครับหมายถึงการนำผ้ากฐินเนี่ยมาวางต่อหน้าพระภิกษุอย่างน้อย5รูปและให้พระภิกษุ รับผ้ากฐินนั้นไว้ ซึ่งคำว่ากฐินนะครับก็แปลว่าไม้สะดึงหรือไม้แบบสำหรับขึงเย็บจีวรของพระสงฆ์ในสมัยพุทธกาลนะครับเนื่องจากชาวบ้านเนี่ยไม่ได้นำจีวรสำเร็จมาถวายแต่ถวายผ้าทั้งผืนเลยนะครับพระสงฆ์จึงต้องนำผ้ามาขึงไม้สะดึงแล้วก็เย็บทำจีวรเอง ซึ่งนอกเหนือจากนี้นะครับก็อย่างที่ว่าไปในสมัยพุทธกาลนะครับก็จะมีคณะภิกษุนะครับเดินทางไป เข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าแต่ว่าก็ถึงวันเข้าพรรษาซะก่อนนะครับทำให้คณะสงฆ์เนี่ยต้องพักแรมอยู่ จนกว่าจะถึงวันออกพรรษาและเมื่อออกพรรษาคณะสงฆ์ก็เดินทางไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้านะครับซึ่งจีวรก็เก่าผุพังนะครับ พระพุทธเจ้าเนี่ยก็อนุญาตให้ภิกษุเนี่ยรับผ้ากฐินนะครับสำหรับทำจีวรใหม่ได้อันนี้ก็เป็นที่มาเล็กๆน้อยๆนะครับของการทอดกฐินต่อไปนะครับเป็นการทอดผ้าป่าการทอดผ้าป่าก็คือการนำผ้าไปทิ้งไว้ในป่า เพื่อให้ภิกษุได้นำไปใช้นะครับตามตัวเลยเอาผ้าไปทิ้งไว้ในป่าก็กลายเป็นผ้าป่าเลย ซึ่งมันมีสตอรี่ครับตั้งแต่สมัยพุทธกาลแล้วก็มีการที่ว่าพระภิกษุเนี่ยท่านเนี่ยจะนำผ้าเก่าๆนะครับหรือผ้าเศษผ้ามาตัดเย็บเป็นจีวรเนาะโดยพุทธศาสนิกชนนะครับก็จะนำผ้าที่ผ่านการใช้แล้วนะครับแต่ว่ามาตัดเย็บเป็นจีวรให้ดีนะครับเอาไปย้อมสีนะครับให้เป็น สีของจีวรนะครับแล้วก็นำผ้าเหล่านี้เนี่ยไปแขวนไว้ในป่า นะครับแล้วก็เมื่อ ภิกษุมาเห็นนะครับก็จะนำผ้าเหล่านี้นะครับไปใช้ประโยชน์ต่อไป
ก็จบลงไปนะครับสำหรับวันนี้ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดปุ่ม Subscribe ผมด้วยนะฮะวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับไปแล้วครับ